สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ห้าแล้วก็เป็นตอนจบแล้วของหนังสือ เพื่อนเก่าที่หายสาบสูญของคุณหมอเอลนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเดินทางกันมาถึง part ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมองกับลำไส้แล้วนะครับว่า โรคทางสมองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับแบคทีเรียในลำไส้หรือเปล่านะครับ ฟังดูก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยถูกไหมครับเพราะว่ามันอยู่ห่างกันมากเลยนะครับทีนี้เนี่ย วันหนึ่งครับในในสมัยเมื่อนานมาแล้วเนี่ยครับก็มีเด็กนะครับคนหนึ่งที่เขาเกิดป่วยเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน คุณหมอเนี่ยเขาก็เลยให้ยาปฏิชีวนะมากินครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วอาการเนี่ยก็หายไปนะครับแต่แล้วครับ ก็เด็กเนี่ยก็กลับมามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันใหม่นะครับคุณหมอเนี่ยเขาก็เลยต้องเปลี่ยนยานะครับ ทีนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสี่รอบแล้วเนี่ยนะครับกลับเกิดปัญหาใหม่ครับก็คือเริ่มมีอาการท้องเสียนะครับ ที่เป็นผลข้างเคียงจากยานะครับ คุณหมอเนี่ยเขาก็เลยเป็นกังวลว่าเกิดอาจจะมีอาการติดเชื้อนะครับที่เกิดในแบคทีเรียที่มีชื่อว่า ซี ดิฟ นะครับ อันเนี้ยมันจะมีปัญหาก็คือบางครั้งในเวลาที่ให้ยาปฏิชีวนะไปเนี่ยครับมันเป็นการไปฆ่าแบคทีเรียที่เป็นเจ้าถิ่นที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ยแต่ว่าแบคทีเรียพวกนี้ไม่ก่อให้เกิดโรคนะครับ พอแบคทีเรียบางตัวที่เป็นเจ้าถิ่นมันหายไปเนี่ยไอ้เจ้าแบคทีเรีย ซี ดิฟ เนี่ยครับที่ปกติมันไม่ค่อยอันตรายเนี่ย มันก็เลย มีปริมาณเพิ่มขึ้นครับเพราะว่า เจ้าถิ่นเนี่ยหายไปนะครับ พอมันมีจำนวนมากถึงจุดนึงเนี่ย มันจะปล่อยสารพิษออกมาครับทำให้เราเนี่ยเกิดอาการท้องเสียนะครับคุณหมอนะครับในสมัยนั้นเนี่ยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้ยาปฏิชีวนะอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นยาจำเพาะนะครับสำหรับเจ้า แบคทีเรียตัวนี้นะครับ ให้ไปอีกถึงสามสิบวันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้ยากันนาน มากประมาณเนี่ยครับเป็นเดือนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่ทำแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ไอ้การกินยารอบนี้เองครับมันทำให้เด็กเนี่ย มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ คุณหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยมาว่าเด็กเนี่ยเป็นโรคออทิซึมนะครับ ซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ย มีเด็กแค่หนึ่งในหมื่นคนเท่านั้นเองที่เป็นโรคแบบนี้นะครับแต่ว่าในปัจจุบัน ก็มีเด็กที่เป็นโรคแบบนี้เยอะขึ้นนะครับณเวลานั้นเนี่ยคุณหมอหลายๆคนเลยนะครับเขาก็ยอมแพ้ละไม่รู้จะรักษายังไงนะครับ คุณแม่ของเด็กคนนี้ครับที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับเขาก็พยายามที่จะค้นหาสาเหตุต่อไปนะครับไปนั่ง หางานวิจัยต่างๆเนี่ยมานั่งศึกษาดูนะครับ แล้วก็ไปพบงานวิจัยอันหนึ่งครับที่เขาเขียนถึงเรื่องของสารพิษ ที่เกิดจากแบคทีเรียในทางเดินอาหาร ที่อาจจะมีผลส่งผลกระทบต่อสมองได้นะครับโดยผ่าน เส้นประสาทเส้นหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเส้นประสาทเวกัสนะครับ ซึ่งเส้นประสาทเส้นนี้มันเป็นเส้นที่เชื่อมระหว่างสมองนะครับกับทางเดินอาหารโดยตรงนะครับ คุณแม่คนนี้ครับเขาก็เลยพยายามที่จะเอาสมมติฐานอันนี้ไปปรึกษากับคุณหมอนะครับแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับคุณแม่คนนี้ก็เลยโดนคุณหมอเนี่ย ปฏิเสธไปถึง สามสิบหกคนนะครับ สุดท้ายครับไปเจอคุณหมอคนที่สามสิบเจ็ดครับก็คือคุณหมอคนนี้ เขาก็เคยคุ้นๆกับพวกงานวิจัยแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาก็เลยมาศึกมา ได้มาคุยกันนะครับว่าเด็กที่ได้รับยาปฏิชีวนะเนี่ยแล้วถูกวิจัยว่าเป็นออทิซึมในภายหลังเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยเริ่มทดลองนะครับกับเด็กคนนี้นะครับโดยให้ยาปฏิชีวนะอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อที่น่าจะเป็นตัวการนะครับที่ทำให้เกิดโรคออทิซึมนะครับ หลังจากให้ยาไปนะครับ อาการของเด็กเนี่ยก็ดีขึ้นครับ ผ่านไปประมาณสองสัปดาห์นะครับ จนกระทั่ง เวลาล่วงเลยไปสองเดือนนะครับทีเนี้ยก็ เริ่มจะไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่าแรกๆเนี่ยดูดีขึ้นแต่หลังๆเนี่ยก็ อาการมันก็ไม่ค่อยมันก็ทรงๆแล้วก็แย่ลงนะครับ ทีนี้คุณหมอครับเขาก็เลย เริ่มค้นหาเด็กที่มีอาการใกล้เคียงกันนะครับกับเคสของเด็กคนแรกเนี่ยครับ เพื่อที่จะมาทดลองนะครับก็รวมแล้วเนี่ยทดลองไปประมาณถึงสิบเอ็ดคนนะครับ ผลที่ได้ก็คือเหมือนกันนะครับก็คือ หลังจากให้ยาไปแล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นแค่ชั่วคราวนะครับสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับ ก็สุดท้ายก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับแต่ว่ามันทำให้ คุณหมอเนี่ยเขาพอที่จะตีกรอบได้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยมันไปส่งผลกระทบกับโรคทางสมองได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยครับมันก็ เขาก็มาสังเกตกันต่อนะครับในงานวิจัยของคุณหมอท่านอื่นนะครับว่า เอ๊ะความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในลำไส้ของเราเนี่ยมันส่งผลกับอารมณ์นะครับ ได้มากกว่าความเจ็บปวดที่เกิดจากอวัยวะอื่นๆนะครับอย่างเช่นเวลาที่เรา เจ็บคอหรือว่าเจ็บเข่าเจ็บขาอะไรพวกนี้ครับ เราเนี่ยจะไม่หงุดหงิดนะครับเท่ากับตอนที่เราเนี่ยปวดท้องนะครับ เขาก็เลยมาเริ่มวิเคราะห์กันว่าลำไส้เนี่ยนะครับ มันมีระบบประสาทที่ซับซ้อนนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสมองที่สองของร่างกายเราเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยครับที่นำหนูปลอดเชื้ออีกแล้วนะครับมาทดสอบเรื่องของความเครียดนะครับ จนหมอเนี่ยและนักวิจัยเนี่ยได้ข้อสรุปว่า เจ้าแบคทีเรียลำไส้เนี่ยครับมันมีผลนะครับ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับกับสมองของเรานะครับ สมองของหนูสิครับไม่ใช่สมองของเรานะครับทำให้สมองของหนูเนี่ย ที่มีแล้วก็ไม่มีแบคทีเรียนะครับมันตอบสนองกับความเครียดเนี่ยแตกต่างกันออกไปโดยที่เจ้าหนูที่เป็นหนูปลอดเชื้อเนี่ยมันจะตื่นกลัวมากกว่านะครับ ทีนี้แล้วความเครียดพวกนี้มันแก้ไขได้หรือเปล่านะครับเขาก็เลยเอา แบคทีเรียเนี่ย ทดลองเอาเข้าไปใส่ในร่างในในตัวหนูปลอดเชื้อนะครับ แล้วก็พบว่า แม้ว่าจะใส่แบคทีเรียเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ ไปลองใส่แบคทีเรียเพิ่มเนี่ยตั้งแต่อายุของหนูยังน้อยๆนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าก็ work กว่าเดิมครับก็คือยิ่งได้รับแบคทีเรียเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่ง เจ้าหนูปลอดเชื้อเนี่ยมันก็จะยิ่งจัดการความเครียดได้ดีนะครับแทบจะไม่ต่างจากหนูปกติเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแบคทีเรียในลำไส้เนี่ย มันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในตัวเด็กนะครับซึ่งไปส่งผลให้เกิดโรคออทิซึมนะฮะ อันนี้เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับทีนี้ย้อนกลับไปนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยครับเขาก็ได้มีการจดสถิติกันเอาไว้นะครับว่า เอ๊ะเวลาเก้าเดือนที่จะก่อนที่จะถึงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ เขาก็จะพบว่าคนเนี่ย เป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะครับที่กำลังระบาดกันเยอะแล้วก็มีเด็กเนี่ยเป็นโรคออทิซึมกันเนี่ยเยอะกว่าปกตินะครับ เขาก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะ มันมีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับที่เกิดจากตัวไวรัสที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ ทำให้เกิดสารเคมีที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วทำให้ไปส่งผลกับการเป็นโรคออทิซึมนะครับ เขาก็เลย จำลองเจ้าสารเคมีนะครับที่ร่างกายสร้างขึ้นนะครับแล้วเอาไปใส่ในตัวหนูทดลองนะครับ ก็เป็นไปตามที่สมมติฐานที่ตั้งไว้นะครับก็คือ ช่วงแรกๆเนี่ยหนูก็ยังปกติดีนะครับแต่ว่าพอหนูมันโตขึ้นมาเนี่ยครับ มันเกิดกลัวเสียงดังครับแล้วก็ตกใจง่ายกว่าปกติแล้วก็ มีพฤติกรรมในการชอบแยกไปอยู่คนเดียวนะครับ แถมยังไปแบบ ไปนั่งอยู่ในที่โล่งๆนะครับซึ่งมันผิดกับสัญชาตญาณของหนูนะครับที่ไม่น่าจะชอบอยู่ในที่โล่งๆนะครับ อันนี้ก็ ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตเนี่ย การรักษาแบคทีเรียในลำไส้นะครับมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่เราเนี่ยจะนำมารักษาโรคทางสมองนะครับของมนุษย์ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ ใน part สุดท้ายนะครับ part ที่ห้าของหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องของการ รักษาโรคครับด้วยอุจจาระนะครับอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เคสแรกครับเขาก็เล่าถึงคุณแพ็กกี้นะครับคุณแพ็กกี้เนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุครับจากการที่ถูกรถบิ๊กไบค์เนี่ยชนนะครับเธอเนี่ยรอดมาได้นะครับแต่ว่า หลังจากที่เธอเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครับเธอก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเยอะเลยนะครับแล้วก็ต้องผ่าตัดเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับและ ได้รับยาปฏิชีวนะเป็นปริมาณมากเลยเพื่อป้องกันอาการแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดครับ ทีเนี้ยเธอก็เริ่มดื้อยามากขึ้นนะครับทุกครั้งเลยที่รับการรักษาทำให้ คุณหมอเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนยานะครับแล้วก็ให้ยาในเป็นชนิดที่แบบ ครอบคลุม แอเรียในการป้องกันเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วครับเธอหลังจากที่รักษามาเป็นเวลาหลายปีเนี่ยครับเธอเริ่มมีอาการท้องเสียครับแล้วก็ปวดหลังนะครับ แล้วก็มีไข้ด้วยนะครับจนเธอเนี่ย น้ำหนักลดลงไปประมาณยี่สิบกิโลเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังคุ้นๆนะครับมันไปคล้ายกับเจ้าเคสของแบคทีเรีย C. diff นะครับที่มันมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็ปล่อยสารพิษออกมานะครับทำให้เด็กเนี่ยเป็น โรคออทิซึมนะครับ แต่ว่าในเคสเนี้ยครับคุณหมอก็ให้ยาปฏิชีวนะ เพื่อที่จะไปฆ่าเจ้าแบคทีเรีย C. diff เนี่ยแต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ สุดท้ายอ่ะเธอก็ หมดหวังนะครับกับการที่ไปเจอหมอมากมายนะครับก็ยังรักษาอาการของเธอเนี่ยไม่ได้ จนอยู่มาวันหนึ่งครับเธอเนี่ยได้รับข่าวว่า มีหมอคนหนึ่งที่รักษาอาการของคนที่เป็นแบบเธอเนี่ยแล้วหายได้นะครับโดยการที่ใช้แบคทีเรียในอุจจาระนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับเธอก็ประสบปัญหามากมายเลยครับถึงขนาดแบบ อยากจะฆ่าตัวตายเลยทีเดียวเพราะว่ารักษาเจ้าโรคอาการท้องเสียหนักเนี่ยไม่หายสักที นะครับ เธอก็เลยตัดสินใจครับบินไปหาคุณหมอนะครับพร้อมกับสามีของเธอ ที่สามีของเธอเนี่ยจะเป็นคนที่บริจาคอุจจาระเนี่ย ในการรักษาให้กับเธอ นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการรักษาเนี่ยไม่ใช่เป็นการที่เอาอุจจาระเนี่ยฉีดเข้าไปในตัวเธอ นะครับ การรักษาแบบนี้ครับเป็นการที่ใช้การปลูกถ่ายแบคทีเรียในอุจจาระนะครับ ซึ่งเป็นการสกัดเอาแบคทีเรียเนี่ยมาจากอุจจาระอุจจาระนะครับ ซึ่งวิธีการรักษาแบบนี้เรียกย่อๆว่า ซี เอ็ม ที นะครับ ก่อนที่จะรักษาเนี่ยคุณหมอเขาก็แจ้งให้กับคุณเป็กกี้เนี่ยทราบว่าคุณหมอเนี่ยจะรักษาด้วยวิธีการนี้ก็ต่อเมื่อเธอลองวิธีการอื่นๆมาแล้วเนี่ยมันไม่ work เท่านั้นนะครับ หลังจากที่ทดลองรักษาไปครับผลก็ออกมาดูดีเลยนะครับเธอเนี่ย หายจากอาการท้องเสียนะครับ ผมที่เคยร่วงเนี่ยก็หยุดลงนะครับสิวที่หน้าที่เธอเป็นเนี่ยก็เริ่มลดลงนะครับ แต่แล้วไม่นานครับอาการก็กลับมาใหม่นะครับทีนี้เธอก็เข้ารับการรักษาอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นรอบที่สองนะครับ หลังจากที่ทำการรักษารอบที่สองแล้วเนี่ย อาการป่วยที่เป็นท้องเสียรุนแรงเนี่ยครับก็หายไปเลยนะครับ หลังจากเคสของเป็กกี้เนี่ยครับ หมอเนี่ยครับก็ได้เริ่มมีการทดลองนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการรักษาด้วยวิธีการปกตินะครับกับวิธีการที่รักษาด้วยอุจจาระเนี่ยครับ แต่ทดลองไปได้แป๊บเดียวครับเขาก็เลิกไปนะครับเพราะว่า มันไม่ยุติธรรมเลยกับการที่ไปรักษาคนด้วยวิธีการแบบเก่านะครับเพราะว่าไอ้เจ้าวิธีแบบ เอฟ เอ็ม ที เนี่ย มันดีกว่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับการ ได้รับความนิยมเนี่ยมากมากขึ้นนะครับก็คือแบบมันดีกว่ากันเยอะเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย วิธีการรักษาด้วยอุจจาระในแบคทีเรียเนี่ยมันดีกว่าเยอะนะฮะ ก่อนจะจบเนื้อหาใน part นี้นะครับก็ต้องขอย้ำก่อนว่า ไม่ได้มีจุดประสงค์นะครับที่จะมาต่อต้านการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับแต่ว่า มันเหมือนกับเป็นการศึกษานะครับว่าการที่เราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ย มากเกินความจำเป็นนะครับแล้วเราเนี่ย ด้วยนิสัยของคนในปัจจุบันเนี่ยก็สัมผัสกับธรรมชาติน้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าคลอดของเด็กเนี่ยครับที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ มันทำให้ไปลดความหลากหลายของแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยลงไปเป็นปริมาณที่มากเลยนะครับ ตอนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับที่เราเนี่ย จะได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของแบคทีเรียนะครับ ที่เป็นเพื่อน เพื่อนเก่าของเราที่กำลังจะสูญหายไปนะครับ ถ้าเราพลาดโอกาสณวันนี้ไปแล้วเนี่ยก็เพื่อนเก่าของเราเนี่ย ก็อาจจะหายสาบสูญไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับแล้วมันก็จะมาเอฟเฟกต์กับชีวิตของเรานะครับที่จะทำให้เราเนี่ย สภาพร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติไปแล้วก็เกิดโรคใหม่ๆขึ้นอีกนะครับ ก็ อี พี นี้ครับก็จะจบเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมครับ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าสนุกเนี่ยครับแนะนำมากๆเลยนะครับว่าให้ลองไปซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับเพื่อนเก่าที่หายสาบสูญของคุณหมอเอลเนี่ย มาลองอ่านกันดูนะครับที่ผมเล่ามาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาแบบย่อมากๆเลยนะครับ ถ้าลองไปอ่านเองดูแล้วเนี่ยจะสนุกมากๆเลยครับแบบ ไม่ต้องมีพื้นความรู้อะไรเลยครับอ่านแล้วก็จะทำให้เข้าใจในเรื่องของแบคทีเรียนะครับ ที่อยู่ในลำไส้เนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วมันส่งผลกระทบนะครับกับ ชีวิตของเราเนี่ยอย่างไม่น่าเชื่อเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอ้วนความผอมนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันนะครับ สำหรับใน อี พี นี้นะครับใครที่ฟังเราชอบนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้เราก็มีช่องอยู่ใน YouTube แล้วด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าครับเรามาพบกัน กับหนังสือเล่มใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับขอบคุณขอบคุณครับ